อ๋อเป็นเกี๊ยวต้มนะพี่นะ
จ้า
เกี๊ยวต้ม อ่าไส้ทะลักนะชื่อร้านนะโม โอ้มีหลากหลายไส้เลยนะครับเนี่ย ห้าบาทเองนะ โอ้ ที่ตลาดโคก โคกอะไรนะพี่ก่อน
โคกหนามแท่ง
โคกหนามแท่ง ขนมจีบร้านนี้สิบแถมหนึ่งนะชิ้นละห้าบาทนะเกี๊ยวต้ม
อันนี้แถมชิ้นต้มครับแต่ปั้นแบบคล้ายๆขนมจีบเลย
เออเขาเรียกเกี๊ยวต้มเขาเรียกเกี๊ยวต้ม
ใส่กระเทียมเจียวได้นะครับเนาะ
เออ ห้าสิบบาทแบบทะลักกล่องขึ้นมาแล้ว แน่นอนจริง
ชิ้นละห้าครับร้อนๆเลือกได้เลยนะครับ
นี่ร้านเกี๊ยวต้มนะ นะโม
สิบแถมหนึ่งครับ
สิบแถมหนึ่งเลยนะโอ้โห
แต่ห้าสิบเลือกมาสิบเอ็ดชิ้นเลยนะครับอันนี้สิบเอ็ดชิ้นแล้ว
โอ้โหนี่เบิ่มเบิ่มมันนี่ห้าสิบบาทนะ
ครับใส่กระเทียมได้ไหมครับ
สิบแถมหนึ่งนะชิ้นละห้าบาทนะครับ อืม
ห้าบาทร้อนๆเลยครับ อ่าใส่กระเทียมเจียวได้ไหมครับ อ่า หกชิ้น สามอย่างนี้
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปดูงานกับพี่สักหน่อยก็ได้จะได้รู้ว่าทำอะไรบ้าง ครับผม
ร้อนๆเลยครับ อ่าอันนี้ผมแถมให้นะครับ
อือหือ
ใส่กระเทียมได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ได้เลย ราดเลยให้น้ำจิ้มราดเลยต้องกินเลยเจ้านี้อยากรู้
เป็นน้ำจิ้มดั้งเดิมนะครับทางเราไม่ได้ทำซีฟู้ด อ่า อ่า สามสี่ นี่แถมชิ้นหนึ่งนะครับอ่าใส่กระเทียมเจียวได้เลยนะครับ